หนูขอนะคะ หนูขอค่ะพี่หยุด ขอ
อย่านะน้องไม่สบายน้องไม่สบายห้ามฉีดจะพาน้องไปหาหมออยู่
สวัสดีครับน้องๆพี่มีวิธีหลบด่านสงกรานต์นะครับอยากรู้มีวิธีตามพี่มาเลยน้องๆ เอาคนเล่นน้ำเอาไงดี อ๋อรู้แล้ว นี่ดีกว่า
มีคนมามีคนมา มีคนมา คนมาคนมา
เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ครับมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ครับมีโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่ครับ
อะไรอ่ะ
แต่งตัวมาเต็มแบบนี้ไม่โดนน้ำเลยอ่ะ
เออ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
โอ้โหโอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย โอ้ยจะโดนไปถึงไหนวะ ไม่เป็นไรหลบแบบดิจิตอล โอ้ยหยุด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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาทางไหนมามาเลย ไปดิไปไป ไป ไป
เวทพัง
แม่พังนะทุกคน
เดี๋ยวหนูไม่อยากเปียกแล้วหนูหนาวแล้วข้างหน้ามีสงกรานต์งั้นยีใช้แก้เก็บขานะ
โยกอะไร โยกน้องเขาเจ็บขาอย่าไปสาดเขานะ
เชื่อสิว่าของปลอม
โอ้จริงดูดิเพื่อนเขาพยุงมาขนาดนั้นแต่ว่าทำไมน้องเขาเปียกน้ำ
เชื่อเรามันของปลอมไม่เชื่อลองดูหน่อยเนี่ย
ตีนไม่อยากเปียกน้ำแล้วดูดิสภาพหนาวมาก
เดี๋ยวมันก็หนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อยากกลับบ้าน โอ้โหมีด่านอีกแล้วทำไงดีวะเนี่ย ฉันขออยู่หลัง
โอเคเดินไปเถอะเดินไปเดินไปไม่เป็นไรเว้ย
ฉันขออยู่หลัง เฮ้ยอยู่ข้างกันไม่อยู่ข้าง
เออ
เฮ้ยอย่าไปเรียน
โอ้โหโดนมาตั้งหลายด้านอุ๊ยเอาแล้วเจอด่านนี้ทำไงดีวะ อ๋อ แกล้งไปหน่อยดีกว่าเรา
ตายแล้วเขาเป็นไง
ไม่จบไม่สิ้นเอาวะเป็นไงเป็นกัน พร้อมไปพร้อมไป พี่คะหนูเล่นจนหนาวแล้วค่ะหนูขอนะคะ หนูขอนะคะ หนูขอค่ะพี่หยุด ขอ อ่ะไป
มายาวยาว
เฮ้ยมีด่านข้างหน้าอีกแล้วพี่ลีเราจะทำไงดี
เอองั้นเอาเดี๋ยวบอกว่าน้องสองคนป่วยเดี๋ยวพี่จะพาไปหาหมอนะเขาจะได้ไม่ต้องฉีดโอเคปะ
เอ้ยปวดหัว
คนมาคน
อย่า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 นะน้องน้องไม่สบายน้องไม่สบายห้ามฉีดจะพาน้องไปหาหมออยู่
เล่นน้ำจนไม่สบายเลยเหรอ
แล้วเราไปหาหมอกัน เฮ้ยด้านหน้ามีด่านอีกแล้วทำไงดีเนี่ย โอเค โอ้ยเจ็บท้องอ่ะอย่าสาดนะอย่าสาดนะเจ็บท้องเจ็บท้องอย่าสาดนะ
แล้วอะไร
ระวังมาดูมาดู
เฮ้ยแล้วหน้ามีน้ำมาเหอะสาดมาสาดกลับไม่โกง อะดิ มาดิมาใกล้ๆดิ มาดิ
อะไรครับเนี่ยพกน้ำมาด้วย
ดีไซน์นี่แหละแผนของพี่ใส่หน้ากากไปหลอกเลยโอเคไปเราเดินหันหลังไปนะ
เฮ้ยหยก น้องเขาแปลกๆอะเป็นอะไรกันอะ
น่าจะมาแกล้งเหรอมั้ง
ใช่เหรอ
ใช่
เป็นอะไรแต่ตัวน้องเขาเปียกมากเลยนะ
ใช่ไงเขาน่าจะมาแกล้งเราเฉยๆคงไม่อยากโดนน้ำอ่ะเดี๋ยวเราสาดให้น้องก่อนสักหน่อยแล้วกันเนาะ
แต่ไป
จัดมา แกล้งเลยแกล้งเลยแกล้งเลย และนี่นะครับคือวิธีการหลบน้ำสงกรานต์แบบฉบับของเกลลี่คลิปนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
และถ้าทุกคนนะคะมีวิธีการหลบน้ำแบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเกลลี่จะเอามาทำอีกรอบนึงนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย